เพื่อนรักของฉัน เขาได้เสียไปแล้ว แต่ฉันกลับรู้สึกว่าฉันไม่เสียใจเลย
นี่แก วันนี้มันเป็นวันเกิดของฉันนะแกจะเสียวันอื่นไม่ได้เลยเหรอ นี่แกตั้งใจใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะเอาข้อความที่แกเม้ามอยถึงผู้ชายที่แกชอบส่งไปให้ผู้ชายคนนั้นดู
นี่แกกำลังทำอะไรอะมะนาว
ฉันแค่กำลังจะกินลูกอมเนี่ยแกจะกินด้วยกันไหมล่ะ
ฉันก็นึกว่าแกกำลังจะกินยาอะไรซะอีก
ฉันกับเขาเราเป็นแค่เพื่อนธรรมดาคนนึงฉันไม่ได้คิดมากอะไรหรอก ไปไปแกกลับไปได้แล้วไปไป
อืมแกอะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ ไปกลับไปได้ละ อ้าว บ๊ายบาย
เพื่อนๆคนอื่นเห็นฉันสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ พวกเขาก็รู้สึกแปลกใจ แต่สุดท้ายพวกเขาก็วางใจ แต่พอฉันหันกลับมามองที่บ้านที่เงียบสงบในตอนนี้
มากเลยอะ
เฮ้ยสวยแบบตะกอกตะโกน
ฉันว่าอันนี้เหมาะกับแกมากๆเลยอะ
ดูสิ ฟิลเจ้าหญิงเจ้าใจเวอร์
สวยมาก
นี่ทิมเบ้าตาฉันแล้วเนี่ย อีกนิดนึงตาใกล้บอดแล้วนะ
อุ้ยสวยมาก
แกก็ต้องติดเหมือนกันดูนี่
ไหน
ตัวแม่จะโอ้ยเออจ้ะ
ตัวแม่ก็แค่นั้น สวยไหมแก
สวย
ถ้าจะโทษว่าฉันเป็นคนเย็นชาก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าฉันรู้สึกไม่ชอบเลยในหลายๆสิ่งที่เขาทำกับฉัน
มะนาวมุมตรงนี้สวยมากเลยอะหนึ่งสองสามไขมาทางนี้หน่อยสิ อืมอืมสองนิ้วนะสองนิ้วอืม อุ้ย สวยมากเลยอะ
ไหนขอดูรูปหน่อยสิ นันทำไมมีแต่รูปแกอะ แกนี่มันกุนตีจริงๆเลยนะ มันนี่จะหนีไปไหน ไปไหน
และหลายๆครั้ง เขาก็ชอบทำให้ฉันต้องขายหน้า
คุณคะ เพื่อนของฉันเขาบอกว่าเขาชอบคุณมาก ถ้าอย่างนั้นพวกคุณลองคุยกันก่อนนะคะ
นั่นเดี๋ยวก่อนสินั่นนั่น
นี่คุณ คุณชอบผมจริงๆเหรอครับ
ค่ะ
รวมทั้งวันเกิดของฉัน เขาก็ไม่เว้นที่จะแกล้งฉัน
มะนาว สุขสันต์วันเกิดนะแก
หุยขอบใจแกมากเลยนะนั้น
แกรีบอธิษฐานสิ
อืมได้สิ ฉันขอให้เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันแบบนี้ตลอดไป โอ๊ยนี่นันฉันยังไม่ได้เป่าเทียนเลยนะ นี่มันวันเกิดของฉัน ฉันต้องได้กินเค้กก่อนสิ เอามานะ
ฉันรู้สึกว่าเพื่อนสนิทที่คบกันมาสิบกว่าปี เราสองคนกลับไม่มีเรื่องดีๆอะไรไว้ให้จดจำเลย หลังจากนั้น ฉันก็ได้ไปสถานที่เก่าๆที่เราเคยมีความทรงจำด้วยกัน และฉันก็ได้เข้าไปซื้อขนมเค้กที่ปีที่แล้วฉันไม่ได้กิน ฉันก็ได้เปิดดูภาพอัลบั้มเก่าๆในโทรศัพท์ ฉันกลับหารูปคู่ของเราไม่เจอเลยสักใบ
คุณคะ รบกวนคุณช่วยถ่ายรูปคู่ของเราสองคนให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่แก ทำไมแกต้องรบกวนเขาถ่ายรูปคู่ให้เราด้วยล่ะ เราไม่ได้รู้จักเขาสักหน่อย
นี่แก กว่าเราสองคนจะหาเวลามาเจอกันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำหน่อยสิ
ใช่
นี่ค่ะ
ได้ค่ะ
ใช่สิ คนที่เจอหน้ากันทุกวัน ไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปคู่หรอก
วาย ทู เค วาย ทู เค แก
ขอบคุณนะคะ
ไปกลับกันเถอะ
วินาทีนั้นฉันถึงได้เข้าใจแล้วว่า ก่อนหน้านี้ คนที่เราเคยเจอหน้ากันทุกวัน ต่อจากนี้ไป เราก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกต่อไปแล้ว
โหนั้นทำไมในโทรศัพท์ของแกถึงมีแต่รูปขี้เหร่ขี้เหร่ของฉันล่ะ
แกไม่ต้องมาสนหรอก
ฉันไม่สนแต่รูปขี้เหร่ขี้เหร่พวกนี้ถึงแม้ว่าแกจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วแกก็ต้องเอารูปพวกนี้เก็บไว้ในโลงศพของแกให้ดีๆด้วยล่ะ และก็ห้ามให้คนอื่นเห็นรูปพวกนี้เด็ดขาด
แบะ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 
ฉันแค่ยังไม่ได้แต่งหน้า
เนี่ย น่ารักจะตาย
ตัวโคตรดำเลย นั่นแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนั่น
มะนาวนี่ฉันกำลังช่วยแกอยู่นะแกได้นั่งคุยกับเขามันก็ถือว่าคุ้มแล้วนี่
หุบปากไปเลย ไอ้เพื่อนนิสัยไม่ดี
มะนาวแกกินไหม
ต้องโทษแกคนเดียวเลยเค้กสักคำฉันก็ไม่ได้กิน แล้ว เค้กก้อนนี้หวานไหม
อืม หวานแล้วก็อร่อยมากเลยแก
ฉันไม่สนยังไงวันเกิดของฉันปีหน้าฉันก็ต้องได้กินเค้กแบบนี้
โอเคโอเค วันเกิดของแกทุกปีฉันจะเป็นคนซื้อเค้กวันเกิดแบบนี้ให้แกเอง
เอาเลยกินให้หมดเลย
มะนาวแกกินไหม
คนโกหก ไอ้คนหลอกลวง เค้กก้อนนี้ ไม่เห็นจะหวาน และอร่อยเลย ทำไมแกต้องโกหกฉันด้วย ทำไมแกต้องไปจากฉันด้วย ฉันคิดถึงแกนะนั้น